สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง NOTLOL ct เช่นเดิมวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวผลเงานะผมเป็นผลที่ ดีนะผมเป็นผลดี แป๊บหนึ่งขอเก็บก่อนโอเค เดี๋ยวสิ อะไรครับเนี่ย โอเคมา ต่อกันเลยมาเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันก่อนนะผมแบบยังไม่ทำ damage นะ รีวิว skill ก่อนว่าหน้าตาของ skill มันเป็นยังไง skill แรกนะผมเป็น skill E นะ skill E จะมีเดี๋ยว ทำไมเขาถึงรังแกคนอื่นแบบนี้ ไม่ อ่ะ skill E นะผม เป็นการพ่นค้างคาวออกไปใช่ไหม โอเค ก็จะตามเมาส์นะผมตามเมาส์หรือว่าตามตัวเดี๋ยว ตามตัวโอเค skill ต่อไปนะผมคือ skill R นะผม มันจะยังไม่เห็นผลนะผมมันจะต้องใช้กับ monster อ่ะเนี่ย skill R จะทำให้ monster แบบ อยู่ในบล็อกนะผม โอเคต่อไป skill C นะผมก็จะเป็นการเคลื่อนที่ แต่เคลื่อนที่ได้ไม่นานนะผม โอเค ต่อไปคือ skill X นะผม เหมือนจะแบบว่าดูดศัตรูเข้ามานะผม จะดูดศัตรูมาอยู่ข้างหน้าตัวเรานะผมโอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ damage นะผม เอาเป็น skill E ก่อนนะผม damage เท่าไหร่ ประมาณสัก46นะผม ประมาณ46นะผมแล้วก็จะติด สถานะแบบ stun ใช่ไหม มันก็จะแบบ ติดลบไปเรื่อยๆติดลบทีละ3นะผม ต่อไปเป็น skill R นะผม damage เท่าไหร่ ไม่มี damage เหรอเดี๋ยวนะ จำเลือดมันเอาไว้ก่อน เรา skill ก่อนนะผม skill นี้น่าจะเป็นแค่ล็อกนะ ไม่น่าจะมี damage อะไรหรอก โอเค สำหรับ skill R ก็ไม่มี damage นะผม ต่อไป skill C ก็ skill C จะรีวิวทำไมเนี่ย โอเคอะ skill X นะครับ เราจะแบบหันไปทางนี้แล้วศัตรูมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ โอเค damage เดี๋ยวนะ ผมอยากจะลองกับไอ้พวกตัวที่มันเลือดเต็มแล้ว โอเค หาตัวที่มันเลือดเต็มก่อนนะทุกคน ผล drop เต็มเลย มีแต่ผลดีๆทั้งนั้นที่ drop เนี่ย ผล Shadow นี่ผมเจอมาจากตรงนี้เลยนะผม ตรงนี้เลย ผมเดินมาแล้วผมเจออะไรดำๆพอดีแล้วผมเก็บ ผมก็เลยรีบกินเลย โอเค skill X อีกสักครั้งนะผม เอาไอตัวที่มันเลือดเต็มอ่ะ มันจะดูดรวมกันด้วยดิ อันนี้ไม่เต็ม อันนี้เต็มนะผม สักประมาณนี้ได้ไหม ตุ้ม คร่าวๆก็ประมาณ 300ไหมประมาณสัก300นะผม ไม่ถึงดิ ประมาณสัก200กว่านะครับผม262ป่ะไม่261นะผม โอเค สำหรับ skill นี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย เขาวงกตเหรอ โอเคครับผมสำหรับการรีวิวผล Shadow ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมผลเงา น่าจะมาจากวันพีซใช่ไหมไม่น่าจะมาจาก My Hero หรอกนะ โอเค ถ้าเราแบบอยู่เฉยๆมันก็จะเป็นท่านอนนะผมเท่มากเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย